สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับสาระดีๆ จากช่อง Loy Academy สาระที่ไม่เยินเยอะสรุปสั้นได้ใจความ ผมจะมาพูดถึงการฉีดวัคซีน ที่หลายคนเข้าใจผิด และผมจะบอกว่าการฉีดวัคซีนนั้นมันดีกว่าไม่ฉีด แม้ว่าคุณจะฉีดด้วยวัคซีนที่มีประสิทธิภาพต่ำ มันก็ยังดีกว่าไม่ฉีด แต่ก่อนอื่นนั้นมาอัปเดตอาการโควิด -19 ซะก่อน เดิมทีเดียวเนี่ยเราก็รู้ว่ามันมีอาการพื้นฐานก็คือมีไข้ตัวร้อน ไอแห้งไม่มีเสมหะอ่อนล้าไม่มีแรง แต่ว่าสายพันธุ์อังกฤษมันมีอาการเพิ่มเติม ที่เป็นลักษณะเฉพาะของสายพันธุ์นี้ก็คืออาจจะมีอาการตาแดง มีผื่นขึ้น แล้วก็ไม่สบายท้อง สำหรับการประเมินอาการนั้น ผมตั้งเว็บไซต์เป็นแอปเว็บ คุณไม่ต้องดาวน์โหลด ไม่ต้องลงแอปอะไรทั้งนั้น ไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่าช่วยหมอ .com พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับ ช่วยหมอ .com ในนั้นก็จะมีการคำนวณว่าคุณมีโอกาสติดเชื้อเท่าไหร่ โดยที่คุณยังไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาล ยังไม่ต้องไปรบกวนระบบสาธารณสุข ซึ่งเขาตอนนี้วุ่นวายกันเต็มทนแล้วนะประเมินอาการตัวเองซะก่อนว่ามีโอกาสติดเชื้อแค่ไหน และการประเมินมันก็จะช่วยให้มีข้อมูลของตำบลนั้นของหมู่บ้านนั้น ว่ามันเป็นลักษณะคลัสเตอร์ หรือว่ามีการกระจุกของคนที่ติดเชื้อในละแวกบ้านคุณหรือเปล่านะผมก็จะรวบรวมเป็นสถิติแล้วก็เก็บเอาไว้ โดยที่ไม่เผยแพร่ต่อราชการ และเว็บไซต์ของผมนั้นเป็นลักษณะของมูลนิธิ ผมไม่ต้องการสปอนเซอร์ ผมมีเงินพอที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเองได้ และไม่เกี่ยวข้องกับราชการ จะไม่ซ้ำรอยแบบหมอชนะ พูดถึงการฉีดวัคซีนเนี่ย แม้ว่าคุณจะได้ตัวที่ห่วยที่สุด ตัวที่มีประสิทธิภาพต่ำสุด มันก็ยังดีกว่าคุณไม่ฉีดเลย เหตุผลก็คือ ถ้าเกิดคุณจะตายเพราะวัคซีนเนี่ยนะ ซึ่งเปรียบได้กับไวรัสที่มันอ่อนปวกเปียก หรือเป็นโควิดตัวปลอมเนี่ย คุณเจอโควิดตัวปลอมแล้วคุณยังตาย แล้วถ้าเกิดคุณไปเจอตัวจริงอ่ะ คุณก็ตาย 100% ถูกไหมครับ แล้วผมจะมาอธิบายว่า ไอ้ที่ว่าฉีดวัคซีนแล้วตายเนี่ย โอกาสมันเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน ผมเคยบอกในก่อนหน้านี้แล้วว่าโอกาสมันน้อยมากๆ จนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ มีการพูดถึงโรคลิ่มเลือด เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง แต่สาเหตุหลักที่ประชาชนบางคนไม่ยอมไปฉีดวัคซีน เพราะว่าเขาเชื่อข่าวปลอม เขาไม่เชื่อข่าวที่ผ่านการวิเคราะห์ แล้วก็โอกาสฉีดวัคซีนและตายเนี่ยมัน1ใน10ล้าน เรียกว่าขึ้นเครื่องบิน1เที่ยว คุณก็มีโอกาสตาย มีโอกาสที่เครื่องบินมันจะตก1ใน10ล้าน แต่ถามว่าคุณจะกลัวไหม คุณจะกลัวการขึ้นเครื่องบินจนกระทั่งไม่ทำมาหากินเลยหรือยังไง คนที่ขับรถบนทางหลวงของประเทศไทยนั้น เขาเสี่ยงตายทุกวัน แต่เพราะว่าเขาต้องทำมาหากิน มันจะไม่เสี่ยงตายเลยไม่ได้ และอันที่3ก็คือความเห็นแก่ตัวนะเพราะคิดว่าร่างกายของตัวเองแข็งแรง แล้วก็ไม่สนใจว่าตัวเองนั้นจะเป็นพาหะนำไปสู่คนที่แข็งแรงน้อย หรือคนเฒ่าคนแก่ พูดง่ายๆว่าไม่สนใจคนแก่ คนแก่จะตายก็ปล่อยให้ตายไป เพราะรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นหนุ่มสาว ต่อให้ติดก็ไม่เป็นอะไร เรื่องวัคซีนคุณจะต้องทำความเข้าใจอันนี้ให้ดีว่าวัคซีนมันมี2หน้าที่ 1. คุ้มครองตัวคุณเอง คุ้มครองคนที่ฉีด ก็คือเมื่อติดโควิดแล้ว คุณจะไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยจนไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะ เรียกว่าทุกยี่ห้อมันทำหน้าที่นี้หมด มันทำหน้าที่นี้แทบจะ 100% เลย และหน้าที่ที่2ที่สำคัญและหลายคนไม่ตระหนักก็คือ มันทำหน้าที่คุ้มครองคนรอบข้าง ป้องกันการแพร่เชื้อ ที่นี้มันก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อละ ที่เรียกว่าประสิทธิภาพเนี่ย มันมีตั้งแต่ 50 จนถึง 95% ผมเอาภาพนี้มาให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาเขาคำนวณประสิทธิภาพเขาคำนวณอย่างไร เขาก็แบ่งอาสาสมัครเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งฉีดวัคซีนจริงๆ 2 เข็ม 2 โดส อีกกลุ่มหนึ่งฉีดน้ำเกลือแล้วก็หลอกว่ามันเป็นวัคซีน โดยที่เขาไม่รู้ตัว เวลาผ่านไปเดือนหนึ่ง2 เดือน เขาก็ตรวจว่ามีเชื้อไหม มีเชื้อที่จะแพร่ให้คนอื่นหรือเปล่า อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ เพื่อให้เห็นตัวเลขกลมๆง่ายๆ สมมุติว่าการทดลองครั้งนี้ ฝั่งที่ได้รับน้ำเกลือเนี่ยพบคนติดเชื้อ 1,000 คน ขณะที่ฝั่งได้รับวัคซีนพบคนติดเชื้อ ก็คือพร้อมที่จะแพร่เชื้อให้คนอื่นเนี่ยแค่ 300 คนเท่านั้นเอง หมายความว่าเราเชื่อว่าประมาณ 700 คนไม่มีการแพร่เชื้อ ถูกไหมครับ ก็แสดงว่ามันคุ้มครอง 700 คนจาก 1,000 คน อย่างนี้เรียกว่าประสิทธิภาพ 70% และ AstraZeneca ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือประสิทธิภาพประมาณ 70% หมายความว่ามันคุ้มครองคุณแน่นอน 100% แต่ว่าคนที่อยู่ในบ้านคุณมันไม่แน่ นะถ้าเกิดโชคดี คุณมี immunity มันก็คุ้มครองเขาด้วย แต่ถ้าเกิดคุณไม่มี มันก็ไม่คุ้มครองเขา มันก็ผ่านโรคจากตัวคุณไปให้เขาได้ โอกาสที่มันคุ้มครองนั้นก็มี 70% แล้วก็ต้องมาทวนกันนิดหน่อยว่าวัคซีนมี 4 กลุ่ม กลุ่มที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเป็นที่ยอมรับมากที่สุดก็คือกลุ่ม mRNA หรือ Messenger RNA พวกนี้ก็คือ Moderna Pfizer ผลิตในสหรัฐอเมริกา ในนี้ผมเขียนว่า US กลุ่มที่ 2 Viral Vector มันก็เป็นการดัดแปลงพันธุกรรมเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นการทำไวรัสให้เป็นหมัน ก็คือมันไม่กระจายตัวต่อ ประสิทธิภาพมันก็ 60-75% ปรากฏอยู่ในหลายยี่ห้อ รวมถึง AstraZeneca และ Johnson Johnson หลายครั้งเนี่ยทำไมผมต้องพูดว่า Johnson Johnson ทำไมไม่พูด Johnson เฉยๆนะบางทีคนฟังแล้วเขารำคาญ ก็พูดไปเลยบริษัท Johnson คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ครับ ถ้าพูดว่า Johnson เนี่ยมันคลุมเครือ เพราะว่าในอเมริกานั้นมันมี SC Johnson บริษัทหนึ่ง แล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ ชื่อว่า Johnson Johnson ถ้าพูดว่า Johnson เฉยๆ ไม่รู้ว่าหมายถึงบริษัทไหน ถูกไหมครับ และกลุ่มที่ 3 เป็นรูปแบบคลาสสิก เป็นรูปแบบดั้งเดิมก็คือทำไวรัสให้อ่อนปวกเปียก แล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกาย อันนี้ยังไม่มีบริษัทไหนที่ทำได้สำเร็จ แล้วก็สุดท้ายแบบที่ 4 ก็คือแบบที่จีนทำคือทำไวรัสให้ตายนะมีแต่ซากศพของไวรัสเท่านั้นที่ฉีดเข้าไปในร่างกาย ไอ้แบบนี้มันก็ปลอดภัย 100% คือมันแทบจะไม่มีอาการผลข้างเคียงเลย เพราะว่ามันฉีดแค่ซากศพของไวรัสเข้าไปเท่านั้นเอง ซากศพที่มีหนามของไวรัสติดเข้าไป ร่างกายก็เรียนรู้จากอาวุธของไวรัส ประสิทธิภาพมันก็ต่ำ คาดว่ามันจะอยู่ระหว่าง 50 หรืออย่างเก่งที่สุดก็คือ 55% เท่านั้น ที่นี่มาถึงประเด็นของคลิปนี้ เรื่องที่พูดถึงกันมากก็คืออาการลิ่มเลือดนะหลังจากฉีด AstraZeneca หรือ Johnson Johnson เขาพบว่าเกิดในคนที่อายุต่ำกว่า 50 มันไม่ได้เกิดทุกวัยนะครับ มันมีแนวโน้มที่จะเกิดกับหนุ่มสาวมากกว่าคนแก่ จากสถิติที่พบนั้น คนที่เกิดโรคลิ่มเลือดนั้นล้วนแล้วแต่อายุต่ำกว่า 50 ทั้งนั้น แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดโรคลิ่มเลือด แม้ว่าคุณเป็นหนุ่มสาวเนี่ยและฉีด AstraZeneca เนี่ยโอกาสมันก็น้อยมาก น้อยขนาดที่เรียกว่าถูกหวยรางวัลที่ 1 คุณเคยกลัวถูกหวยรางวัลที่ 1 ไหม ไม่เคย เพราะว่ามัน1ในล้าน โอกาสมันน้อยมากที่จะตาย มันไม่ใช่ว่าเกิดลิ่มเลือดแล้วจะตายกันทุกคน และไออาการลิ่มเลือดเนี่ยมันก็มีวิธีป้องกัน คนที่มีการผ่าตัดหัวใจ คนที่ไปซ่อมวาล์วลิ้นหัวใจ เขาก็รู้ดี เขาก็กินเขาเรียกว่า baby aspirin ภาษาไทยง่ายๆก็คือเอายาแอสไพรินเนี่ยขนาดปกติเนี่ยนะ คุณเอามาหาร 4 แบ่งเป็นเสี้ยวเนี่ย แล้วกินเข้าไปแค่เสี้ยวเดียว ทุกวัน ขนาดประมาณ 75 หรือ 80 มิลลิกรัม และตอนหลังเนี่ยบริษัทยาพวกนี้เขาก็ผลิตไอ้ตัวที่มีตัวยาแค่1ใน 4 ออกมาขายซะเลย เขาเรียกว่า Baby Aspirin สรุปว่าแม้ว่าคุณจะอายุน้อยกว่า 50 แต่ความเสี่ยงที่จะเกิดลิ่มเลือดและตายนั้น มันน้อยมาก มันน้อยขนาดที่เรียกว่าเหมือนกับขับรถจากกรุงเทพไปสระบุรี ถามว่ามันเสี่ยงไหม มันก็เสี่ยง คนเดินทางล้านคนเนี่ยมันก็ตายสักคนหนึ่ง แต่ถามว่าคุณจะไม่เสี่ยงเลยเหรอ คุณจะต้องไปทำมาหากินน่ะ คุณจะไม่เดินทาง คุณจะไม่นั่งรถเลยหรือยังไง มันเป็นไปไม่ได้แล้วครับที่คุณจะอยู่ด้วยความกลัว ด้วยความที่ไม่กล้าเสี่ยงอะไรเลย ไม่ทำมาหากินเลย ทุกคนมันก็กลัวกันหมด แต่ว่ามันต้องกลัวด้วยเหตุผล กลัวด้วยหลักสถิติความน่าจะเป็นว่ามันน่ากลัวแค่ไหน อุบัติเหตุบนท้องถนนมันเกิดขึ้นทุกวัน คนไทยก็ตายกันทุกวัน ยิ่งคนที่มีอาชีพเป็นทหารเป็นตำรวจ พวกนี้ยอมรับความเสี่ยงอยู่แล้ว คนที่มีอาชีพเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เขารู้ดีว่าอาชีพเขาเสี่ยง แต่ถามว่าจะให้เขางอมืองอเท้าไม่ทำมาหารับประทานเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่ใช่ธรรมชาติของมนุษย์ เพราะฉะนั้นโอกาสการเกิดลิ่มเลือดในความเห็นของผมเนี่ย มันน้อยมากๆ น้อยจนกระทั่งคุณไม่ควรไปกลัว และที่สำคัญก็คือ ถ้าเกิดคุณติดโควิดขึ้นมาเนี่ย โอกาสที่คุณจะเสียชีวิต มันสูงขนาดที่เรียกว่าเหมือนกับถูกหวยเลขท้าย3ตัว สถานะของคุณเปลี่ยนจากขับรถไปสระบุรี มาเป็นโดดร่มดิ่งพสุธา คุณเลือกเอาเองแล้วกันว่าคุณจะเสี่ยงแบบไหน และโอกาสที่จะเกิดลิ่มเลือดในตอนที่คุณติดโควิด มันสูงกว่ามาก และมันอันตรายกว่ามาก ผมไม่ใช่หมอ สิ่งที่ผมรู้เนี่ยคือจากตัวเลขจากสถิติ และเวลาที่คุณจะเสี่ยง คุณจะต้องรู้ตัวเลข คุณจะต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากสถิติที่มันเกิดขึ้นในต่างประเทศ ถ้าเกิดคุณติดโควิดแล้วต้องเข้า ICU จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ ต่อให้คุณรอดตาย ปอดของคุณสภาพร่างกายของคุณ เดินไม่กี่สิบก้าวก็หอบ หายใจแบบทุกข์ทรมาน เพราะปอดของคุณมันเล็กกว่าเดิม มีหลายประเทศที่เขาไม่เอาวัคซีนพวก Viral Vector ก็คือกลุ่ม AstraZeneca และ Johnson Johnson เนี่ยอย่างในแคนาดา เนื่องจากเขาพบว่าคนที่เกิดลิ่มเลือดนั้นมีอายุน้อยกว่า 50 เขาก็ไปดักเอาไว้ที่ 55 ว่าคนที่อายุต่ำกว่า 55 ไม่ให้ฉีดด้วยวัคซีน 2 ตัวนี้ ส่วนเยอรมนีก็ไปตัดเกณฑ์ที่ต่ำกว่า 60 และเดนมาร์กก็คือไม่ให้ฉีดเลย ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนเขาก็ไม่ให้ฉีด และทำไม 3 ประเทศนี้เขาทำได้ ทำไมไทยทำไม่ได้ เหตุผลก็คือเขามีตัวเลือกเยอะ เขาไม่ได้สั่งจองแค่2ยี่ห้อ เขาสั่งจอง 6-7 ยี่ห้อ เขาไม่ใช้ตัวนี้เขาก็ใช้ตัวอื่น ถูกไหมครับ อาวุธเขาเยอะ ส่วน US นั้นพูดง่ายๆว่ามีอาวุธดีที่สุด และมีอาวุธเยอะที่สุด นอกจากไม่เคยฉีด AstraZeneca แล้ว ไอ้ Johnson Johnson ซึ่งผลิตในประเทศเนี่ย เขาก็ระงับการฉีด เพราะว่าเขามีไอ้ที่ว่าเจ๋งๆก็คือโมเดอร์นากับไฟเซอร์ ซึ่งบริษัทในสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าของเอง เขามีตัวเลือกตัวอื่น เขามีอาวุธแบบอื่นที่จะใช้ เขาก็เลือกใช้อาวุธได้ตามใจชอบ นอกจากนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยยังมาถามแคนาดาและเม็กซิโกว่าอยากได้ไหม เขามี AstraZeneca แล้วก็ Johnson Johnson ในสต็อก ถ้าอยากได้เดี๋ยวเขายกให้นะ มีการถามเพื่อนบ้านอีก และแน่นอนเม็กซิโกกับแคนาดาก็ยินดีเพราะว่าเอามาฉีดในคนที่อายุมากกว่า 55 ขึ้นไป ส่วนของไทยเนี่ยคุณฉีด AstraZeneca ยังดีกว่าฉีด ซิโนแว็คนะ เพราะว่ามันคุ้มครองคนรอบข้าง และนี่คือข้อความที่สำคัญที่สุดที่ประเทศไทยจะต้องปรับแผนเรื่องวัคซีน คือไม่ต้องไปกลัวหรอกไอ้เรื่องลิ่มเลือดเนี่ย เพราะมันมีโอกาสเกิดน้อยมาก ไอ้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือสายพันธุ์แอฟริกาใต้ เพราะว่า AstraZeneca เอามันไม่อยู่ Johnson Johnson ก็เอามันไม่อยู่ ประสิทธิภาพเนี่ยมันตกลงไปต่ำกว่า 50% เลย ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ แล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงวัคซีนจีน ซิโนแว็ค ซึ่งเจอเชื้อปกติมันก็อยู่ที่ 50.4% อยู่แล้ว แทบจะเอามาใช้อะไรไม่ได้ถ้าเจอสายพันธุ์โหดอย่างแอฟริกาใต้ เรียกว่ามันจะต้อง mRNA วัคซีนเท่านั้น ก็คือต้องโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์เท่านั้นที่จะเอาอยู่ เอาละครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ แล้วก็ฝากไว้ให้คิด และย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคุณฉีดวัคซีนเนี่ยต่อให้โตห่วยที่สุดก็ยังดีกว่าไม่ฉีด และถ้าเลือกได้ ถ้าผมอยู่ในเมืองไทย และผมมีสิทธิ์เลือกแค่2ตัว ก็คือ AstraZeneca กับ Sinovac ผมก็เลือก AstraZeneca ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ